สวัสดีครับ วันนี้เรามาสาธิตวิธีการ ซักหมวกกันน็อกครับ ส่วนใหญ่เราจะประสบปัญหาหลังจากกลับมาจากออกทริปหรือว่าใช้ไปนานๆเนี่ย เราก็จะผ่านความหมักหมม นะครับ เรา จะสาธิตการซักหมวกกันน็อก เราจะใช้ อุปกรณ์นี้ครับ น้ำยาซักผ้าเด็กนะครับ หลังจากที่เราแกะ ส่วนที่เป็นผ้านะครับ พวก inner ทั้งหลายแหล่นะครับ ออกมา มันจะมีบางชิ้นครับที่แกะไม่ได้ อันนี้เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูว่าซักยังไงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย โยน ไส้ในทั้งหมดเนี่ยเข้าไป ผสมตามอัตราส่วนเหมือนซักผ้าเด็กเลยนะครับ ให้ดีเนี่ยเราควรจะทิ้งไว้สัก 20 นาที นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาซัก มันจะง่ายกว่า อันนี้จริงๆผม ทิ้งไว้แล้วตั้งแต่แรกนะครับ การที่เลือกหมวกกันน็อกแบบที่ซักได้ทั้งที่เขาเรียกว่าซักทั้งใบนะครับ มันก็จะทำให้เรา ซักได้ง่าย อันนี้ครับ อย่าใช้แปรงนะครับ หรือถ้าใช้แปรงอ่ะให้ใช้แปรงขนอ่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทำลายพวกส่วนที่เป็นเนื้อผ้าพวกนี้นะครับ ซักเหมือน ชุดชั้นใน โอเค อันนี้ที่ต่างว่าซักเสร็จแล้วนะครับ ก็ขยี้ไป ทีนี้จะมาเหลือชิ้นพวกนี้ นะครับ ชิ้นนี้ถอดไม่ได้ แล้วก็เอาน้ำเนี่ยครับที่ผสมเนี่ย ค่อยๆลูบนะครับ ทางที่ดีเนี่ยเอาใช้ผ้าประเภทเดียวกันเนี่ย ถูกันเอง นะครับ ถูกันเอง นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาไปตากพัดลมนะครับ แค่นี้ครับ